สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ ช่วงนี้ลักกระปิดลักกระเปิดนะฮะ มามั่งไม่มามั่ง <laughs> ช่วงนี้สินค้ามันติดเยอะฮะ มันติดแบบล่าช้า ล่าช้าเยอะมากครับ แล้วก็ตึกปิดด้วย ปัญหาการขนส่งวุ่นวายมากครับ สินค้าก็ขาดช่วงนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็มีมาให้เรื่อยๆ นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้นะฮะ ผมตอบได้ก็จะพยายามตอบให้ตามที่สามารถตอบได้นะฮะ ตอบลมตอบฟ้ามั่ง ตอบอภินิหารมั่งนะครับ ตอนนี้ผมยังติดเรื่อง วัสดุทำมีดนะครับ ในกลุ่มของที่มันเป็นกลุ่มเหล็กเทพนะฮะ มีฮะ แต่แต่ตอนนี้ยังมีเทพน้อยอยู่ เดี๋ยวรอรวมเทพได้แล้วเดี๋ยวถ่ายให้อีกถ่ายให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเทพอยู่สองสามตัว รอเทพมันมาเยอะๆหน่อย นะครับ ก็จะได้บันเทิงเริงใจกันไป วันนี้พอมากับมีด Victorinox นะครับ มีดตัวนี้ผมเท้าความให้ฟังก่อนเลยว่าอดีตเนี่ยเคยมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นเลยฮะ สมัยเรียนเลยนะครับ เก็บตังค์ซื้อมา รุ่นนี้เลยฮะ รุ่นนี้เลย RESCUE TOOL แล้วก็ใช้งานมาสักพักเหมือนเดิมฮะ เพื่อนขอซื้อไปนั่นก่อนผมจะเปิดร้านอีกนะครับ อ่ะ อยากซื้อก็ขายให้แล้วกันเพื่อน อ่า เอาไปก็ว่ากันไปครับ ก็คือบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ ดีมากนะครับ ผมว่ามันมันเหมาะกับการใช้งานเลยแหละ จริงๆ เพราะว่าสีสันสังเกตได้ง่าย มามาคุยเรื่องลักษณะของใบมีดก่อน วัสดุทำมีดตัวนี้พอๆกับ เอ ยู เอส แปด เอ นะครับ พอๆกับเหล็ก Cold Steel นั่นแหละ นะครับ มันเสือกเป็นแร่เหล็กที่ขุดได้ที่สวิตน่ะ แล้วก็เอามาตีเป็นสแตนเลสตัวเนี้ย แล้วก็ขายนะครับ เขาก็เรียกว่า เป็นอะไรอะ เหล็กสวิสเออผมเทียบสเปคให้คือมันประมาณ เอ ยู เอส แปด เอ ดีไหม ดีแหละ ไม่มีปัญหาแล้วครับ เหล็กของไอ้ Victorinox เนี่ย คุณสมบัติของมันคือมันจะค่อนข้างจะใสนะครับ มันขึ้นสนิมยาก โครเมียมมันจะเยอะนิดนึงนะฮะ เราจะไม่ค่อยเห็นมีด Victorinox ขึ้นสนิมสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราไม่ ไม่ใส่ใจมันเลย <laughs> ถ้าเราไม่ใส่ใจเลยมันก็ขึ้นแน่ๆครับ แต่ก็ อย่างที่บอกมันเป็นมีดใช้งานนะครับ และไซส์ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยหายที่สนามบินหรอก เพราะว่าเราจะรู้ตัวอยู่เสมอ เราจะพกไปนั่นไปนี่ แต่ถ้าเป็นไอ้ Victorinox ที่แม่งเป็นพวงกุญแจนั่นแหละครับ มันจะไม่ค่อยถูกกับสนามบิน เครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีก็จะมีมีดพับนะครับ มีเลื่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าที่ตัด belt แล้วกัน เป็น belt cutter ลักษณะเป็น belt cutter นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาแปลกหูแปลกตาดี แล้วก็ที่สำคัญของมันก็คือ มีดมันมีล็อกด้วยนะครับ liner lock ปกติแล้วเราจะกดปลดล็อกเรากดลงแต่ liner lock ตรงนี้ต้องงัดขึ้นนะครับลองไปดูกลไกของมันดูง่ายๆในเครื่องมือของมันก็จะมีคู่มืออธิบายมาหมดเลยนะครับคู่คู่มือมันอยู่ทางด้านหลัง คือเป็นมีดที่เหมาะสำหรับการใช้งานเลยแหละตกตกเก็บสังเกตได้ง่าย เท่านั้นเลยนะครับราคงราคา ไม่ค่อยแพงนะตอนนี้คือ ราคากลับไปเมื่อเหมือนยี่สิบปีที่แล้วเลย <laughs> เพราะว่าผมขายผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับราคาเราก็จะขายได้ถูกครับคือเรามาลด ลดราคาให้ลูกค้าได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดขายหน้าร้านราคาจะแพงกว่านี้สักหน่อยเพราะว่ามันมีต้นทุนเรื่องค่าชงค่าเช่าค่าแรงค่าพนักงานนะครับค่าส่วนกลางอะไรเยอะแยะไปหมดครับแต่ถ้าซื้อตรงเนี่ยดูจากรายการของผมเนี่ยแล้วถ้ามั่นใจว่าเฮ้ยมีตัวตนจริงก็ซื้อเข้ามาได้ครับคุณก็จะได้ในราคาต่ำที่สุดที่ผมขายได้เลยก็คือราคาจะอยู่ด้านล่างนะครับ คุณซื้อได้ราคานี้ไม่ต้องห่วงครับเป็นราคาที่ซื้อได้ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาถูก ถูกลงมาจากเดิมเยอะเลย นะครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้ที่สำคัญของมันก็คือ ที่ body ของมันนะ มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง มันสะท้อนมันมันเป็นฟอสฟอรัสครับ มันสามารถ เรืองแสงได้ มันสามารถเรืองแสงในที่มืดได้เรืองแสงได้ขนาดไหน มันสว่างพอๆกับแท่งเขาเรียกอะไรวะไอ้แท่งเรืองแสงอ่ะเออที่หักแล้วมันเป็นเป็นเรืองแสง เรืองแสงได้อย่างนั้นจริงๆนะครับแต่คุณต้องเก็บ ยู วี เยอะๆหน่อย มันส่องสว่างได้เลยอ่ะ เอาไฟอัดมันเยอะๆนะครับมันก็จะเก็บ เก็บเขาเรียกอะไรเก็บแสงเข้าไปในนั้นอ่ะได้เยอะเลยครับขึ้นเขียวเลยฮะนี่คือข้อดีของมัน นี่และรุ่นนี้ข้อไม่ดีของมันก็มีนะครับฟังมาถึงจุดนี้แล้วข้อไม่ดีของมันคือรุ่นนี้ฟังนะ มีดรุ่นนี้ RESCUE TOOL Victorinox รุ่นนี้มีสินค้า Copy ในตลาดด้วยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะฮะ สินค้า Copy เป็นยังไงที่ผมเห็นก็คือ มันจะไม่มีกล่องมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับแต่ว่าคุณภาพงานเนี่ยดูก็รู้เลยคือถ้าคนเล่นมีดดูจะรู้ แล้วก็ราคาจะไม่แพงครับราคาหลักร้อยฮะถ้าคนที่เขาขายเป็นถ้าขายเป็นนะไม่อยากไม่หนักไม่อยากแนะช่องมองโจรเลยถ้าอยากขายเป็นนะฮะขายให้มันแพง อืม หรือถ้าคุณอยากจะโกหกเขาว่ามันเป็นมีดแท้คุณต้องขายแพงครับถ้าคุณจะโกหกเขาว่ามันเป็นมีดแท้แต่คุณมาขายถูกไม่มีใครเชื่อคุณนะ อ่ายังไงไปชี้ช่องโจรเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าให้ดีซื้อของแท้ครับเพราะของก๊อปมันจะไม่มีคุณภาพมันก๊อปปี้เข้ามา มันไม่ใช่มาตรฐานตรงตาม drawing อ่ะนะครับแล้วก็ของก๊อปปี้เนี่ยคุณภาพโลหะจะไม่ใช่แบบนี้งาน fitting จะไม่ใช่แบบนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มีซองมาให้ด้วยนะครับถ้าเป็นของก๊อปอ่ะ ดูก็รู้ครับดูก็รู้แบบคือผมดูบ่อยไงแต่ก็จะอยากบอกบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ย มันมีตัวนี้ในตลาดด้วยนะครับยังไงเลือกซื้อก็ลองดูผมเจอตัวไหนผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าช่วงไหนผมมีเงินเยอะๆนิดนึงผมก็อาจจะซื้อไอตัวก๊อปนี่แหละครับมาทำรายการให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันเนาะอยากดูไหมว่ามีดก๊อปมีดแท้มันเป็นยังไงเออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวลองเดี๋ยวจัดงบสักก้อนหนึ่งไปไล่ซื้อของก๊อปในตลาดมาไหมเออแล้วเดี๋ยวผมมาทำเทียบให้ดูว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเราดูยังไงแท้ดูยังไงก๊อปวะแต่เดี๋ยวขอเวลาตั้ง budget หน่อยนะฮะเพราะว่า ก็คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนๆก็เคยถามมาเหมือนกันว่าพี่ ดูยังไงอะมันแท้มันก๊อป เอาของก๊อปมาให้ดูเลยมะน่าจะดีกว่านะฮะเดี๋ยววันหลังผมลองจัดให้แล้วกันขอจัดงบประมาณก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้มีดดีๆสักเล่มราคาไม่แพงนะครับไม่ได้เอาไปซื้ออวดใครแต่ว่าใช้งานได้จริงคุณภาพดีจริงๆเพราะว่าผมก็เคยเป็นเจ้าของมันมาก่อนในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้มันไปมีคนมาขอซื้อต่อก็ขายไปปัจจุบันก็ไม่ได้ครอบครองและก็ขายอย่างเดียวเอาประวัติเก่ามาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกข้อควรระวังว่ามันมีของก๊อปในตลาดวันนี้แค่นี้ครับ